กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอกฎหมายนะคะ สมาชิกในกลุ่ม 1 นางสาวพอดีพงสุวรรณรหัสนักศึกษา 013 ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวมุขสุดา มีทองจันทร์ รหัสนักศึกษา 005 ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภาวดี ศรีวิจิตร รหัส 018 ค่ะ
ค่ะกฎหมายนะคะ 1 ก็จะเป็นพรบการศึกษาแห่งชาติ 2542 และก็ฉบับปรับปรุงค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 9 หมวดและก็ 1 บทเฉพาะกาลนะคะ หมวดที่ 1 ค่ะก็จะเป็นบททั่วไป หมวดที่ 2 สิทธิและหน้าที่ทางการศึกษา หมวดที่ 3 ระบบการศึกษา หมวดที่ 4 แนวทางการจัดการศึกษา หมวดที่ 5 การบริหารและการจัดการศึกษา หมวดที่ 6 มาตรฐานและการประกันคุณภาพการศึกษา หมวดที่ 7 ครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษา หมวดที่ 8 ทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา หมวดที่ 9 นะคะ เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาค่ะ และก็ 1 บทเฉพาะกาลนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นข้อ 2 นะคะ กฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พ.ศ. 2561 ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ 1 กำหนดให้สถานศึกษาแต่ละแห่งจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โดยการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาค่ะ 2 นะคะ ให้สถานศึกษาเนี่ยจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน โดยให้ถือว่าการประกันคุณภาพภายในนั้นเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหารการศึกษาที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องค่ะ 3 นะคะ ระบบการประกันคุณภาพภายในค่ะ ให้ถือว่าการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเนี่ยเป็นการพัฒนาที่ต่อเนื่องโดยมีการวางแผนแล้วก็ตรวจสอบติดตามและประเมินผลอย่างมีส่วนร่วมค่ะ หัวข้อที่ 3 นะคะ พระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย เป็นมาตรฐานทางการกฎหมายนะคะ ที่กำหนดให้เด็กเนี่ยต้องมีการเข้าโรงเรียนในช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะ แล้วก็มีวัตถุประสงค์ของพระราชบัญญัตินะคะ คือให้แน่ใจว่าเด็กทุกคนเนี่ยได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีโอกาสพัฒนาทักษะและความรู้ที่จำเป็นค่ะ ต่อไปนะคะ รัฐบาลเนี่ยตั้งเป้าหมายที่จะส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือลดความไม่เท่าเทียมกันภายในสังคม และเตรียมคนในรุ่นต่อไปให้มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ และมีประสิทธิผลด้วยการบังคับให้การศึกษาเนี่ยเป็นการศึกษาภาคบังคับค่ะ
4นะคะคือพระราชบัญญัติจัดการการศึกษาสำหรับคนพิการ เป็นกฎหมายที่มุ่งหวังให้โอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียมกันสำหรับบุคคลที่มีความพิการ โดยมุ่งเน้นไปที่การส่งเสริมการศึกษาแบบเรียนร่วมและการปรับเปลี่ยนเพื่อการตอบสนองความต้องการของนักเรียนที่มีความพิการ ความหมายว่านักเรียนที่มีความพิการจะได้รับการสนับสนุนและที่พักที่เหมาะสมเพื่อการเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆที่ไม่มีความพิการภายใต้สถาบันการศึกษาจะต้องจัดหาที่พักที่เหมาะสม ซึ่งอาจรวมถึงการเรียนการสอนเฉพาะทาง และอาจนำเทคโนโลยีมาช่วยเหลือสิ่งอำนวยความสะดวกที่สามารถเข้าถึงได้และบริการสนับสนุน
หัวข้อที่ 5 นะคะ พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก กฎหมายหรือกรอบกฎหมายที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องสิทธิและความเป็นอยู่ที่ดีของเด็ก โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อป้องกันและจัดการกับการละเมิดการละเลย การแสวงหาผลประโยชน์ หรืออันตรายใดๆที่เกิดขึ้นกับเด็ก บทบัญญัติเฉพาะของพระราชบัญญัติอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับประเทศหรืออำนาจศาล พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก มักประกอบด้วยมาตรฐานมาตรการเพื่อความปลอดภัยการศึกษาการดูแลสุขภาพและสวัสดิการ โดยรวมของเด็ก นอกจากนี้ยังกำหนดแนวปฏิบัติในการรายงานที่ต้องสงสัยว่าเป็นการล่วงละเมิดหรือทอดทิ้ง และกำหนดผลที่ตามมาทางกฎหมายสำหรับผู้กระทำผิดค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำ